เรื่องของเด็กๆนะครับที่เขาได้กรี๊ดต้อนรับแม่ทัพกุ้งหรือว่าแม่ทัพภาคที่สองนะครับที่ได้มาบรรยายปาฐกถาพิเศษปลุกความรักชาติที่โรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาครับ ที่หอประชุมอาเวมาริอาชั้นสี่อาคารสิรินธรโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองเดินทางมาบรรยายปาฐกถาพิเศษหัวข้อส่งความรักและเทิดทูนต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ โดยมีนายสายันโกลาตีนายกสมาคมศิษย์เก่าอัสสัมชัญนครราชสีมาภราดาคันชิตศรีสาวันผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา นายลพพานธีรบุตรนายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาคณะครูนักเรียนให้การต้อนรับ โดยบรรยากาศนั้นก็เป็นไปอย่างคึกคักนักเรียนและบุคลากรครูอาจารย์ รวมทั้งพี่น้องประชาชนนะครับก็ได้เข้าแถวรอต้อนรับเมื่อแม่ทัพภาคที่สองนั้นเดินทางมาถึงบริเวณงานเด็กๆนั้นต่างก็ส่งเสียงกรี๊ดนะฮะต้อนรับด้วยความดีใจครับ ประชาชนบางรายก็ได้นำข้าวเกรียบกุ้งนะแล้วก็มีกล้วยและ สิ่งของต่างๆนะครับมามอบให้เป็นกำลังใจและก็ชื่นชมท่านแม่ทัพครับ บางรายก็เดินทางมาจากต่างจังหวัดเพื่อจะมาเห็นตัวจริงของแม่ทัพภาคที่สองพร้อมทั้งตลอดทางเดินขึ้นหอประชุมก็มีนักเรียนและประชาชนนะครับขอถ่ายภาพกับแม่ทัพภาคที่สองเป็นที่ระลึกตลอดเส้นทางก็ใช้เวลานับชั่วโมงครับจึงเดินทางเข้ามาถึงหอประชุม โดยมีการแสดงจากนักเรียนนะครับเป็นการต้อนรับก่อนที่แม่ทัพนั้นจะขึ้นกล่าวบรรยายปาฐกถาพิเศษหัวข้อส่งความรักและเทิดทูนต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มีผู้เข้าร่วมฟังจำนวนกว่าหกร้อยคนครับ นายสายันโกลาตีนายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาเปิดเผยนะครับว่าการจัดการบรรยายปาฐกถาพิเศษภายใต้หัวข้อส่งความรักและเทิดทูนต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์โดยพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองเป็นวิทยากรในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ก็คือ หนึ่ง เพื่อปลูกฝังความรักชาติสร้างสำนึกในหน้าที่การเป็นพลเมืองที่ดีและส่งเสริมอุดมการณ์ที่ถูกต้องให้กับคณะครูบุคลากรและนักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา สอง เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์จริงจากแนวหน้าและก็เพื่อสร้างความเข้าใจในภารกิจของทหารในการปกป้องอธิปไตยของชาติต่อไป นอกจากนี้พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนล่าสุดนะครับว่าเรามั่นใจว่ากัมพูชามีการเตรียมการทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งต่อฝ่ายเราอาจจะมีแนวโน้มที่จะมายึดคืนพื้นที่เราก็ไม่ประมาทเตรียมพร้อมตลอด ส่วนเรื่องปราสาทตาควายที่มีกระแสข่าวว่ากัมพูชามีการเสริมกำลังเพิ่มขึ้นนั้นปกติเราก็ตรึงกำลังกันอยู่แล้วซึ่งเป็นเรื่องปกติที่กัมพูชาจะมีความพร้อมเพราะสถานการณ์ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นการเจรจายังไม่มีการถอนกำลังทั้งสองฝ่ายก็ไม่ประมาท ส่วนช่องโนนอาวจะเป็นเรื่องของกับระเบิดที่เป็นของเก่าที่กัมพูชาวางเอาไว้เป็นจำนวนมากก็ต้องระวังการเข้าปฏิบัติงานในพื้นที่นะครับซึ่งระดับพื้นที่ จะมีการเสริมกำลังทดแทนกำลังพลที่เหนื่อยล้าจากการรบกันอยู่แล้วทั้งสองฝ่ายยังไม่มีการถอนกำลังจึงเป็นเรื่องปกติที่จะต้องสร้างความมั่นคง ทั้งนี้การเจรจาระดับกองทัพก็ต้องดูห้วงเวลาให้สอดคล้องกับเหตุการณ์ในกองทัพภาคที่หนึ่งด้วยว่าเหมาะสมหรือไม่ที่จะไปเจรจาในช่วงนี้เพราะปัญหาชายแดนในพื้นที่ดูแลของกองทัพภาคที่หนึ่งยังอึมครึมอยู่ในตอนนี้ครับก็ยังไม่เรียบร้อยในการแก้ปัญหานะครับส่วนปัญหาที่บ้านหนองย่าแก้วทุกอย่างตรงนั้นก็คือแนวเขตแดนของประเทศไทยเหมือนกันก็อาจจะมีโอกาสเป็นชนวนที่จะส่งผลกระทบมาถึงพื้นที่ดูแลของกองทัพภาคที่สองได้เพราะถ้าคุยกันแล้วไม่เข้าใจมีการใช้กำลังต่อกันทั้งสองประเทศตลอดแนว เขตแดนที่ติดกันก็ย่อมมีความรู้สึกเดียวกันอยู่แล้วครับ เราก็ไม่ประมาทแล้วก็มีความพร้อมอยู่เสมอครับ